สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
น่ากลัวมาก ชาวบ้านเล่านาทีเห็นถนนทรุดชลบุรี เสาไฟฟ้าเอน หวั่นซ้ำรอยกรุงเทพฯ วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา มีการเดินทางไปยังบริเวณถนนประโดน คลองกะปิ บริเวณเส้นทางหลังห้างสรรพสินค้าดังเมืองชลบุรี ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังมีการยุบตัวของถนน โดยผู้รับเหมาได้ทำป้ายมาปิดกั้นถนน พร้อมเตือนประชาชนห้ามผ่าน จากการตรวจสอบพบว่าถนนทรุดตัวลึกกว่า 3 เมตร ขนาดยาว 10 เมตร กว้าง 6 เมตร ติดกับสะพานข้ามคลอง และยังมีกำแพงของหอพักทรุดพังเสียหายในที่เกิดเหตุ ต่อมาได้สอบถามนางสาวน้ำฝนอายุ 30 ปี แม่ค้าขายของในพื้นที่ ได้เปิดเผยว่า ถนนได้เกิดการยุบตัวทรุดลงแต่เมื่อวาน โชคดีที่รถวิ่งผ่านไปทำให้ถนนทรุด ตนเห็นทีแรกนึกว่าจะเป็นเหมือนกทม พอถนนทรุดตนก็เห็นเสาไฟฟ้าเอน กำแพงหอก็พังทลายลงไปด้วย เห็นแล้วนึกกลัว แต่ตอนนี้ตนเห็นเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาดู และกำลังเร่งแก้ไข ทางด้านนายนิติกุลชูผู้รับเหมาได้เปิดเผยว่า สาเหตุหลักจากการทำให้ถนนยกตัวและพังลง เนื่องจากมีน้ำกัดเซาะริมตลิ่งใต้สะพานเป็นระยะระยะเวลานานหลายปีทำให้ไม่มีดินกั้นผนังจากความสูงของถนนประมาณ 3 เมตร และถนนกว้าง 6 เมตร ยาว 10 เมตร ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างสกัดเอาขอบปูนด้านล่างออก แล้วจะเร่งนำทรายมาถมให้เต็ม และมีการจัดทำถนน ทั้งนี้เบื้องต้นน่าจะใช้เวลาประมาณ 30 วันในการแก้ไข ตอนนี้ก็มีการปิดถนน โดยการนำแผงมากั้นห้ามไม่ให้รถผ่าน เพื่อป้องกันอันตราย และยังอยู่ในระหว่างการแก้ไขถนน ฝากถึงประชาชนที่จะใช้เส้นทาง ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางไปก่อน ตอนนี้ก็ยังมีกำแพงของหอพักที่ถูกน้ำเซาะดินพังเสียหายไปด้วย แต่ยังไม่อันตราย เพราะไม่ถึงตัวหอพักแน่นอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ